นายลงให้หน่อยเลยไม่ต้องละ
เอาก็คำเว้ามันบ่เดิมเดิม
มันเหมือนเดิม พอแล้ว
ตอนนี้พี่ดาวที่จะลงต้มแล้วนะครับผม
อย่างนี้ลูกชิ้นผู้ใดว่าเป็นลูกชิ้นผู้ใดเนี่ย ลูกชิ้นผู้โลกาเด้อครับเด้อนี่ลูกชิ้นเด้อ
เสือที่ตีละกา จ้า
ที่เขาจะไปกินเล่นๆแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอะไร
อ่าผู้โลกาครับกินลูกชิ้นเด้อเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ นี่ครับลูกชิ้นเด้อ เดี๋ยวเราขึ้นมากินกันเด้อครับลูกชิ้น
เบื่อจะปวดเยี่ยวอีกแล้วเนี่ย
ขวดก็มีอยู่ครับเอาบ่ครับขวดเอ็มร้อยพอดีครับ
พอได้มีโอ้ย
ใส่ล่ะ
ไปเอาสายยางมาแม่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผู้ชายนะแอดชัย
บ่ พี่เฟื่อง พี่เฟื่องขวดเอ็มร้อยพอดีนะครับนี่
เออใช่ อย่างนี้เขา
เบิ้งแน่ครับพอดีเลยเห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยว อย่างนี้ต้องใช้
เอ้วันนี้ทำไม
พอพ่อ
แมนบ่เนาะ
แอดชัยแอดชัยเล่นงาน
พอ
ใช่
แต่เฟื่องบุญชู
พอกันกับกล้วย
เออใช่อย่างนี้ต้องใช้กลวย
วันนี้เอามาว่างถาดบ่
บ่เด้ กล้วยมันบ่
มาหา
กลวยแล้วก็
มันบ่
มึงนั่งนี่
ไปต่อใส่ขวดอีกทีหนึ่ง
จำ
โอ้
นี่มันจังจำ
นะต้องคุณเนาะ
อืม
ถ้าใส่ขวด
คุยกับพ่อมันไง
ฮะ โอ้โห
เออ ลองเบิ้งเลยเจ้า
โอ้โห คุยอีกแล้วแอดไหนเอ้ย
เออถามเม็ดในเบิ้งแต่ละคนเคยพอแต่ของใหญ่เด้อบ่เคยพอของน้อยเด้อ เพิ่นอยากพอของน้อยเพิ่นว่า
โอ้ย
ไปหาอยู่ไสล่ะให้เพิ่นบัดนี้
นั่นไหนพอที่เอ้ย
มันน่าจะมีน้ำเยอะๆนะอย่างนี้เนาะ
เอาละ
เอาละพอแล้วแม่มึงเอ้ยบอกกัน
เรา
ป้าเดี๋ยวสภาหาน้ำให้กินด้วยนะ ฉันหิวน้ำอีกแล้ว
เออไม่ได้เอาน้ำมาไม่ใช่หรอเอามาบ้าง
อือฮึ
ได้เอาน้ำมากันหรือเปล่า
ไม่รู้
บ่บ่เห็นมีใครเอาเลย เอากระขานั่นแหละบ่ไผพ่อมันแบก
โจไปเอาน้ำมาโจ โจไปเอาน้ำมา
รับอะไรเอง
น้ำดื่มนี่แหละน้ำเปล่าน่ะ เอาน้ำมาบริการคนโลกก้า
เออเร็ว
เอาน้ำเปล่า
เออ เอาน้ำอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหกเก้า
น้ำมันแพง
<laughs> อันนั้นน้ำเกลือบอก
เออ
โอ้ผมมีอยู่ครับผมไม่ได้เอามา
น้ำมันนั้นนะไม่เอา
แต่ก่อนก็เห็นเดินกันตุ้มๆ
ดีนะฮะท่านผู้ชม
แป๊บเดียวเองเนาะทำความใจจะขึ้นมา
ย่างไปเอาอันได้จะสิบหน่วยเอามาสิบอันเอามา เอาลงไปดำนานะ กล้องรู้จักทำมาหากินเด้อบัดนี้
ไม่เหลือครับผม
เอาลงไปนี่เอาลงไปในหน้าเลยนะ
เจ๊ง เสียซ้ำ
เอาลงไปในหน้าเลยแล้ว
อย่าความเด้อ
ความไปกับแบบว่า
ปากนี้มันนิ่งๆมันก็อยู่ปากนิ่งๆมันก็อยู่
เรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่เจ้าแล้ว
นั่นละ
ซื้อใหม่
เออทำไมล่ะอยู่
ไอเดินมีนั่นไหนวะ
จะไปไหนล่ะนะ
ไปอาบน้ำ
เดินเอา
อย่าเอารถไปเดี๋ยวมันล้ม ไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะ
เอารถเจ้าของก็มีไปใส่ละล่ะ
เอาเอาเอา
นานเห็นบอประท่านทนไปไซเห็นบอ
โอ้ยมันเท่มันเท่มันเท่ละบ่
เราจะอาบน้ำ อ่ะ เหลือพี่เอ็กซ์คนนึงอ่ะ
นี่ยากแล้ว
โอ้ยยังเหลือคนนึง
นี่แล้วจบวันนี้เลย
ป้าอ้อนเพิ่นเอาที่เขามาขาย
โอ้ยหัวกินหัวพันจะว่า
เอาที่เขาไปส่งแล้วเอาน้ำไปนี่
แล้วน้ำเอาบ่จะกิน
เอา
ซีนมันหลุด
อันนั้น ที่เขามีลาย
ซีนมันแน่น
ว่า อันนี้อันนี้ใบละร้อย
มีลมไหมจี้ละเหรอ
รู้จะจะบอกเขาใบละร้อย
เอาเอาหลาย
ปัดพบอยู่พี่ป่านนี้
นี่จะลุกเขาส่งได้ล่ะจะส่งเขาฟรีเฮ้ยส่งฟรีเจ้าคอยส่งสองใบน่ะ
อืม ลมก็บ่มี
ค่าส่งร้อยหกสิบคอยจุกอยู่เลยนี่วะ เนี่ยเจ้าประกาศขายคอย ที่ส่งเขาอยู่ เจ็ดใบอยู่เดี๋ยวนี้ก็ ฮะ
หนามมันเป็นตัว
แล้วก็ อ๋อ
ก็
เอาไปเลยผมเลย กิน
ต้องกินกินผมมัน
ฮะ อืม
เออ
คือบ่ห้อง
แม่น้ำพีของแม่ไง
โอ้นู่น
เฮ้ยตื่นบ่ก็ปิง
ไม่ดูไม่ดู หนูแค่ภาษาไม่ว่าหนู
อันนั้นแม่
โอ้ยไงลูก
ฟังหนูก็ไม่
<laughs> หญ้ามันปก
เดี๋ยว
อืมเฮาก็
ขา แล้วก็ปิง
บ่ได้อันนี้ซอกแซกเนาะ
เสียงมาได้ที่
เอ้ยบ่แม่นเบิ่งก็สิบ่แม่นเบิ่งทุกคลิปเนาะ
อืม
ไปสินำแต่ทุกคลิปมื้อหนึ่งก็เป็นสิบสิบคลิปพุ่นเด้อ
มันมันเด้งขึ้นหน้าจอ
เจ๊เรื่องของ
อืม
อืม
แถวบ้านมีนาหวาน
พอมาแล้วตัวที่มันกับคนแรก
อืม บางที่นาหวาน ไม่ต้องมาดำแต่ว่าเขามันมันเขาจะไม่หวานน้ำอย่างนี้ถ้านาหวาน
ว่าถ้าเราเป็นคน
เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ทำนาหวาน
ได้ห้ามัดแล้ว
อ่ะ
เนี่ยมันอีกแล้ว
ทำนาหวานมันไม่มีคอนเทนต์ทำกัน
พออยู่หน้า มีแล้วจะดีเลยเนี่ย
นี่
เนาะที่นี่เขา
สามมัด
ไม่ทันละมั้งนาวานเวลานี้นี่
เวลามันแล้งนาไม่ที่นี่เวลามันแล้งนามันไม่เหมือนดินทรายเด้
มันขอนตัว
ถ้าบ่มีน้ำก็มีแต่หญ้าแล้วนา
ไง
อืม
ก็
ใช่
มันก็
มันไม่ได้เหมือน
พื้นที่แต่ละพื้นแต่ภูแต่ละจังหวัดมันต่าง
มันไม่เหมือนดินเหนียว
อันนั้น
กันไง
นะภาษา
เด้
มันไม่เหมือนดิน
น้ำมันแห้งเด้
มันมันไม่เหมือนแถวภาคกลาง
มันไม่เหมือนดินทราย
เพิ่น
ดินมันไม่เหมือนกัน
เพิ่นบ่ปล่อยน้ำเขามันเลยมีนะมันเลยมีอันหญ้าเด้ แต่ก่อนมันก็บ่มีเด้ล่ะมาเบิ่งมื้อนั้นก็ป้าแตนก็บ่มี
อืม
มันหาก็สิมีหาก็สิเกิดนี่
ฝนบ่ตกเนาะ
เออ
ฝนบ่ตกน้ำมันแห้ง
เนี่ย มันก็เลยเกิดเลย เออก็ลุกปันมืออาชีพอะโลดเนาะ
ดำกาหน่อยมันเปลือง
แม่น
มันมันจับมันเผลอจับเนาะ
อืม
จับหลายต้น
เพราะว่าถ้ากล้าแกขีดมันก็สิใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
อืม
คันนี้
อันนี้มันถึงเดือนแล้วบ่ภาษา
ถึงแล้วเดือนพอดียังวะ
แม่นข้อยว่าอยู่
มากล้ามันอ่อน
เพราะว่ามื้อตอนข้อยมามื้อแรกอั่น
ไปคุยให้หมด
มันหาก็หวานเด้
ถ้ากะใส่ปุ๋ยวันอาทิตย์ก่อนนี่
เออ โอ้ยกินข้าวอิ่มๆมันมาลกกามันบ่ไหลเก่าบ่นี่
โอ้ยกิน มีแต่คนบ่น นี่แหละฉันถึงอึดอัด
โอ้ย
กินข้าวอิ่มแล้วมานั่งแล้วมันแน่นหน้าท้องอ่ะ
ผู้ใด ผู้ใดพาเฮ็ดเนาะบัดนี้มันสิบ่ไหลออกมาเก่านี่บ่นี่
หลายอยู่แล้ว
ดำหน้านี่
เออเบิด
ที่แดดออกฝนตกก็บ่ย้าน
เราพูดไม่ไหว
แต่ถอนกล้านี่
จากก็ผ่อนเยอะ
ยอม
ยอมยกธงเหรอ
สี่สิบมัดนะนู้กว่าสิแล้วลงตั้งแต่บ่ายสามจนหกโมงแรงโอ้ได้ยากนะแกว่าสิได้สี่สิบมัดก็ได้มือหนึงได้นี่ห้าสิบหกสิบนี่โอ
นี่นี่ดีนะเอาเก้าอี้มานั่ง้
ย
ถ้าไม่เอาเก้าอี้มานั่งรับรอง
ดีใจขนาดบ่ทีนู้
เอากล้องไพ่นี่เก้านาทีแล้วนี่
เอาตอบให้เลย
เอามาอีกบ่
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
อ่ะ
คิดไว้นะ
อันนี้มึงไอ้
ว่างไว้นะ
คิดบ้างว่าเขาลกอย่างเดียวเด้
ได้บ่นี่
เขาบ่ได้อัน
ได้อยู่ดอกเนาะ
อ่ะอีเด้อเอามีนึงอ่ะ
มัดเด้
นี่ก็เหมือนกัน
คอยลกเอาลกเอานี่
โอ้สิตีละกาจะหานางเด้อคุณมนต์ขนาดคอยยังตีละกา
ย่ำเอาย่ำเอานี่
ใส่มาจะเอานี่บ้าง
สี่สิบมัดนี่โอ้
ฮะเออเอานั้นว่างได้อยู่
ย โอ้ยเนี่ย
แต่สินั่งแหละ
ถ้าไปเจอกล้าแก่บัดนี้กัดมือบัดนี้โอ้เที่ยงจิกบัดนี้
บัวบัวบัว
มานะครับ
มาที่ไหนเดี๋ยวปัด
ก็คือมันมีนึงนะ
โค้งดี
เนี่ยกระบาดมา
มีทางดีเป็นโค้งไปนั่งได้เลยโฮมเฮีย นั่นบอก บอกว่าคันเอคู่คู่เนี่ย นั่น คน แม่นคนมีทาง เป็นโค้งนั่งข้างในบริษัทนั่งเย็น
เราเอากระตังลวกให้รถ
ถ้าได้กล้านะดำบนยาก
ก็เดินไปนะเร็วอ่ะ โทรศัพท์จะไปอาบน้ำนะครับตอนนี้ โทรศัพท์ใครอ่ะ โทรศัพท์แจ้งคันนี้รีบก่อนนะครับตอนนี้จะอาบน้ำ อ้าวทำไมงั้นเนาะ
อ้าวโทรศัพท์ยายฮันนี่อยากอาบน้ำเลยได้น่ะนะ
ไม่ใช่เคยโดนครั้งหนึ่งเลยนะ อืมก็อยู่กองเลย ก็ของใครนะโดนนะ
ให้เหนียวกัน
เอาของใครนะไปโดนนะ
ฮะ ชี
โดนเลย เราก็ไปดูหน้าแม่ผู้ใหญ่นี่เอาของใครนะเออแล้วก็ตัวเป็ด โทรศัพท์ตกน้ำเลย
ใช่อยากเสีย ต้นขาดมันตก
มันลีบเลยเนาะ
มันบ่มีน้ำเด้
ตามพวกคน
มันมีน้ำมันเลยหักหัวมัน ถ้ามันมีน้ำให้ เป่งน้ำใส่เมื่อวานนี่พอดี อืม ลุงเสือโทรมาเป่งน้ำใส่เมื่อวาน
ตามพวกคน
เมื่อวานก็มาอยู่เนี่ยก็ได้เอาเครื่อง
ถ้าเป่งน้ำใส่เมื่อวานนี่มันคือพอดีเลยน้ำมันสิฟูนะ
น้ำมันไปไหนหมดอยู่
ถ้าเบิ่งมืออื่นนี่โลกสบายเลย
อื่นนะ
อืม มันได้กินน้ำเลย
มันอิ่มบ่
น้ำมันฟูขึ้น
โอ้จะตีลังกาลังของนู่นแล้วครับตอนนี้
ยังยังใจเย็นยังไม่ตี
ตีตอนนี้เลยจะได้ช็อตเด็ด
อืมยังไม่ต้อง เอาก่อน ดูตีลังกาด้วย
จะได้ไปซอสเด็ด จะไปซอสเด็ดครับ
นู่นทางต่อลุงเสือโน่นปลาสีนู่น นู่น แล้วก็ปลาสีส้มนู่น
ที่นั่นไวไฟเขา เขาไปโหลด ไวไฟ กันข้างบน
นี่ที่หันละหลังรถนี่ละ จะได้ผ้าหัวผ้าหัวแต่นี่เด้อ
ตอนนี้ที่สวัสดีการลงที่ตอนนี้ยังไม่ลงสั่งไม่ลงจากเวทีเลยครับตอนนี้ แม่งยังอันนั้นนั่งกระปิดตอกลงเป็นอย่าง
กัปตันบอกว่า เอาไฟจุด
ตั้งก๊กไม่นะวะ
ผมผมไปมัดเอาไว้ทุกต้นไม้แล้ว ผมไปมัดเชือกไว้ทุกต้นไม้แล้ว
นั่งกระติกตอกลงนะ
ผม ผมไปทำสัมปทานไว้ทุกต้นแล้ว
ยิงลงมาว่าสิ
สัมปทานอยู่ต้นนึง
ห้าภาษา
ฮะ
ยิงลงมาว่าสิ
เอ๊ะ ฮาซันก็ห้ามไม่แก่ต้อยเอา
มันต้องไปเม้นต่อยภาษาหรือว่าคุณบอกให้สยังติดแล้วก็ยิงยิงขึ้นไปบึ้ม ยังไม่ลงอยู่เลยสามยังไม่ลงอยู่นะครับตอนนี้
เรียงลง
การลงที่
โอ้เพื่อสิลงได้บ่มันง่ายๆเด้ สีที่ขันที่ยังอยู่เด้
ตอนนี้น้องทรายก็อยู่รถนะครับตอนนี้ติดเครื่องรถไว้ ไปดูนะข้างข้างข้าง ตอนนี้
บ่แม่นอันนั้นปาดดากบ่วะ
อันไหนปาด
<laughs>
อันไหนปาด
หวยไปเหี่ยววังหันเนาะ
ไม่เอา
คือเป็นเจ็บๆว่ะ
โอ้ย
ว้ายงาไหม่บ่
โอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นยาอยู่ตรงนั้นแม่
ไปก็ครับ ผมคลิปนี้นะครับขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับผม
เออ
โอ้ยผ่าพื้อบ่ หญ้าพื้อปาด
เห็นเลือดเห็นเลือดเคยออกมาแล้วแม่นเด้อมันเป็นเจ็บๆจะได้บ่จ๊ะ
อ้าวแอดไลน์ฟ้ามาตรวจเด้อภายในน่ะเด้อ
ครบหมดไหม
อย่างไรลุยตรวจภายใน
มันบ่กล้าตรวจเด้
หอยปวดแห้งก็มันสิฮื้อกางเกงลงบ่ทันแล้วนะแหม่ บ่ได้เบิ่งหยังแล้วเฮ้ย
โอ้ย
มันรู้สึกอีกทีมันคืออิหยังคือเจ็บๆบัดนี้
อืม
แม่นแล้วหนูว่านี่ โอ้ไปหาเอ็ดในทายาแล้วตอนแรกนี่
บาดไปนี่
มาแล้วไอ้นายงานมาแล้ว
เดือดร้อนแล้ว
หาทั้งคืน
<laughs> คือสิบ่ได้แล้ว
ไปไอ้นายเมื่อเมื่อ
โอ้ยาย
เมื่อท่ายา
ไปเงี้ย
โอ้ เอาละ
บ่ได้เวลานี้นะทายาบ่ได้
เอาละ เกรงใจหมู่
หาเงินก่อน
หาเงินก่อนบ่ เอาอดเอาสารมันไหลอยู่นั่นน่ะ
เออให้มันย่อยอยู่นี่ละ
มีคนทางขับอีกแล้ว โฮม
โอ้ มัดกากเลย
ทั้งดำทั้งมัด เอ้าเขียด ทั้งลุกทั้งมัดทั้งมัดทั้งลุก ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
กระเด็นนี่
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มัน